เราเรารู้ว่าลูกจะกลับวันนี้เราก็เลยตั้งใจจะไปหาพอไปถึงเขาก็บอกว่าไม่ได้กลับแล้วนะวันถัดไปเขาถึงได้กลับเราก็เลยไม่ได้เจอลูกเรามีข้อความในการคุยกันว่า
อืม
ลูกจะกลับเวลานี้นะแล้วพอถึงวันมาก็ไม่ก็ไม่ได้เห็นมาอะไรเงี้ยผมไม่รู้ว่ากีดกันหรือเปล่าแต่ว่า แล้วแต่คนจะพิจารณาเอาเอง ครั้งก่อนที่เคยพูดไปเนาะที่งานนู้นก็ตอนนี้ยังอยู่ขั้นตอนของการรอคิวขึ้นอยู่ครับก็คือศาลนัดแล้วแต่ว่ารอวันน่าจะเป็นเดือนเดือนกรกฎาคมเดือนหน้าครับโทรมาอยู่ว่าโอเคได้รับกระดาษแล้วนะที่ที่ทนายยื่นมาอะไรเงี้ย
ค่ะ ฮะ
แต่ผมก็ไก่เขาต้องถามว่าเออเขาถามว่าต้องการอะไรหรอ
อืม
เราก็เลยต้องการตามที่เรารีดรายการไปเลยในในหัวข้อเลย
อ่าฮะ
เขาบอกว่างั้นก็เอาตามนั้นเลยไปคุยกันในศาล ไปล่าสุดเมื่อสัปดาห์ก่อนก็ก็ อ่าไปถึงแล้วลูกก็ไม่อยู่บ้านครับเพราะว่าตอนนั้นอ่ะคือ เหมือนเรารู้ว่าลูกจะกลับวันนี้ใช่ไหมเราก็เลยวางแผนจะไปหาลูกมันเป็นวันที่หนึ่งหรือวันที่สองนี่แหละทีเนี้ยเราเรารู้ว่าลูกจะกลับวันนี้เราก็เลยตั้งใจจะไปหาพอไปถึงเขาก็บอกว่าไม่ได้กลับแล้วนะ
อืม
วันถัดไปเขาถึงได้กลับเราก็เลยไม่ได้เจอลูกครับ
อืม
แต่ก่อนไปเราได้มีการโทรนัดหรือว่าโทรถามก่อนไหมหรือว่าเรา
ทุกคน
แจ้งครับแจ้งอยู่ว่าก็คือผมมีคิวงานแสดงอยู่ที่ยโสธรอยู่แล้ววันนั้นแล้วก็ผมก็แจ้งว่าจะไปหาลูกนะจะกลับมาถึงกี่โมงเขาบอกว่ามาถึงตอนเย็นคืออันนี้คุยกันก่อนเดินทางหนึ่งวันนะฮะ
ไปเลย
เออ
แล้วก็พอไปถึงปุ๊บตอนเช้าตื่นขึ้นมา เขาก็เปลี่ยนข้อความมาว่าไอ้ส่งข้อความมาว่าไม่ได้กลับแล้วเดี๋ยวเป็นกลับพรุ่งนี้แล้วกันอะไรแบบเนี้ยเอาเราก็ตกใจแต่ไม่เป็นไรเราก็โอเคเดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่ก็ได้อะไรเงี้ย
ฮะ ตอนนี้
พี่ขออนุญาตถามตอนนี้ลูกอยู่กับใครเป็นหลัก
ลูกอยู่กับ ป้าครับป้าซึ่งเป็นพี่สาวของอดีตภรรยา
ค่ะ
ก็รู้สึกค่อนข้างทำใจ ทุกเวลาอยู่แล้วว่าบางทีอาจจะเขาอาจจะมีธุระด่วนหรือเปล่าแต่ว่าความตั้งใจของเราคือ เรามีข้อความในการคุยกันว่า ลูกจะกลับเวลานี้นะประมาณถึงประมาณช่วงเย็นๆของวันนี้ของวันพรุ่งนี้ แล้วพอถึงวันมาก็ไม่ก็ไม่ได้เห็นมาอะไรเงี้ยครับผมไม่รู้ว่าเป็นผมไม่รู้ว่ากีดกันหรือเปล่าแต่ว่า แล้วแต่คนจะพิจารณาเอาเองผมก็ไม่กล้าพูดเต็มปากอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่จริงๆแล้วอ่ะ ผมก็ตกใจอยู่ว่าไม่ได้มาแต่ก็โอเคไม่เป็นไรเพราะว่า วันเกิดผมสิบเอ็ดไอ้สิบสองมิถุนายนผมจะมารับลูกอยู่แล้วฮะ
ฮะจากปกติแล้วจะได้เจอลูกบ่อยขนาดไหนคะแล้วแล้วตอนนี้เองมันมันมันน้อยไปไปมากขนาดไหน
คือบางคนอาจจะบอกว่าทำไมวันที่ลูกอยู่ถึงไม่มาแล้ววันลูกมาอยู่ทำไมต้องดิ้นรนมาให้เป็นเรื่องเป็นราวก็คือมันไม่ใช่นะก็คือวันที่ลูกอยู่ผมก็ไม่ว่างแต่วันที่ผมจะไปอ่ะก็คือนัดกันแล้ว
อืม อ่าฮะ อืม อืม
อาจจะแบบแจ้งแล้วแล้วเราก็รับทราบว่าลูกเราจะกลับมาถึงอะไรเงี้ยครับ อืม
อืมคือนานๆทีจะได้เจอลูกครั้งหนึ่ง
ใช่ก็แอบก็แอบมีความหวังว่าจะได้เจอลูกอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ฮะ เวลาได้เจอกันทีอยู่กับลูกนานไหมคะ
อ่า ก็กลางวันทั้งวันเลยครับถ้าไปครั้งหนึ่งแต่ว่ารอบนี้วันที่สิบเอ็ดเนี่ยก็แจ้งเขาแล้วว่าจะไปรับลูกอีกครั้งสิบเอ็ดมิถุนายนนี้นะครับผมก็หวังว่าจะได้
หวังว่าจะไม่มีอะไร
ว่าจะ
เผื่อ
เปลี่ยนแปลง
ใช่ไม่มีธุระด่วนอีก
เผื่อใจไว้ไหมคะเผื่อใจไว้ไหมว่าเขาอาจจะแบบไม่ว่างเองอะไรอย่างเงี้ย
คงเผื่อใจอยู่แต่ว่าเราแจ้งออกสื่อขนาดนี้แล้วก็คงต้อง ก็ก็กลัวอยู่ครับเรื่องของความใกล้ชิดน้องก็คิดอยู่ว่าลูกจะ จะจะไม่สนิทเราเหมือนเดิมจะแบบไม่คุ้นเคยลูกชายเขาเล็กก็เพิ่งหนึ่งปีเนาะ
อืม
ผมคิดว่าลูกชายเขาเล็กเนี่ยน่าจะ ต้องใช้เวลาในการเข้าหากับลูกอีกนิดนึงอยู่เพราะว่าเราห่างจากลูกเดือนสองเดือนแล้วแล้วมันเป็นช่วงที่เขากำลังจดจำพอดีแต่คำว่าพ่อลูกยังไงมันก็เป็นสายเลือดผมว่ามันยังไงมันก็จูนกันง่ายอยู่ครับใช่เขาก็จะมีอยู่ว่าทำไมพ่อไม่มารับหนูเลย
เออ
พ่อไม่อันนี้หนูเลยแต่เราก็ คิดว่าเรามีเหตุผลที่จะบอกเขาได้อยู่ก็อาจจะบอกวันที่เราเจอกันอีกทีหนึ่งว่าเออพ่อไม่ได้มาเพราะอะไรนะอะไรเงี้ยเพราะเขาจดจำแล้วนะครับสี่ขวบเขาจดจำแล้ว
อืม ลูกเราถามเราว่าทำไมพ่อไม่นอนกับแม่เลย
อ๋อคลิปอ๋อคลิปไลฟ์สดเขาตัดลง
อ่าฮะ
วันนั้นน่ะ ผมไลฟ์สดอยู่แล้วผมพูดว่าเนี่ยกำลังเช่าบ้านออฟฟิศอยู่นะกำลังหาบ้านอยู่ไม่มีบ้านอยู่เลยแล้วลูกก็นั่งอยู่ข้างๆเราก็ลืมคิดไปลูกลูกเลยบอกว่าเอ้า จะไปหาบ้านทำไมในเมื่อ พ่อก็มีบ้านบ้านเราอยู่นี่แม่ก็มีบ้านอยู่เนี่ยกลับไปนอนที่บ้านเราสิ
อ่าฮะ
นั่นแหละลูกเลยถามแบบนั้นเพราะเขาได้ยิน
เราแล้วเราเป็นยังไงบ้างนะ
ร้องไห้เลย
เออ
จุกสิว่าลูกบอกว่า อ่าบ้านที่เรามีอยู่อะไรเงี้ยคือทำไมต้องไปอยู่ที่อื่น
อืม
เราก็เลยรู้สึกอุ้ยลูกเราถามแบบนี้เราเราสะเทือนใจ เพราะว่าบ้านมันเพิ่งสร้างเสร็จตอนเดือนกรกฎาคม ปีเมื่อกี้นี้ซึ่งบ้านหลังเนี้ยเราสร้างยังไม่ถึงปีเลย เป็นบ้านที่เราตั้งใจสร้างให้ครอบครัวมีทั้งสระว่ายน้ำมีสวนมีอะไรคือเป็นบ้านแบบบ้านแห่งครอบครัวจริงๆครับบ้านหลังเนี้ย หมายถึงข่าวเหรอฮะ ส่วนมากไม่ค่อยได้อ่านมีแต่คนมาพูดให้ฟังอย่างนั้นอย่างนี้เพราะว่าผมก็กดผมไม่ได้กดติดตามเนาะคือเป็นเพื่อนในเฟซกันอยู่แต่ว่ากด unfollow ก็คือไม่ได้ไม่ได้ไม่ดูการเคลื่อนไหวก็คือ แต่รับฟังอยู่ว่าเขาเจอปัญหาอะไรต่างๆเราก็เพียงแค่ส่งกำลังใจให้เขาสู้ๆนะครับ
เออ
ส่งยังไงอันนี้ส่งยังไง
อ่า
ส่งแบบไหน
ส่งผ่านจิตกระแส <laughs> จะให้เราส่งข้อความไปก็คงไม่ใช่
เชื่อม แสดง
<laughs> ส่งกระแสจิต
แบบเชื่อมเชื่อมจิตประมาณ
เชื่อมจิต <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่าง
อ๋อ
อะไรก็ช่างมันเกิดจากตัวเรา
อ่า
หมายถึงว่าถ้าถ้าเราจะแสดงออกไปให้มันดีมันก็ดีถ้าแสดงออกไปให้มันเป็นไงคือมันสะท้อนกับตัวเราเองหมดเลยนะ พูดถึงว่าวันนี้ที่ผมสัมภาษณ์ถ้าสัมภาษณ์ดีมันก็ออกไปดีมันก็กลับมาหาเราดีถ้าเราทำออกไปไม่ดีมันก็กลับมาหาเราไม่ดีเพราะฉะนั้นแล้วผมก็มองว่ามันเป็นเรื่อง
ใครทำอะไรได้อย่างนั้นอย่างเงี้ย
ใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นแต่ก็ส่งกำลังใจให้ทุกๆคนมันมีสิทธิ์พลาดพลั้งกันได้แต่ก็อย่าพลาดบ่อย ให้รู้ตัวได้ว่าให้รู้ตัวว่าตัวเองกำลังผิดพลาดอยู่อะไรแบบนี้เพราะว่า สังคมไทยเขาเป็นคนที่ใจดีอยู่แล้วแหละแต่แต่สังคมไทยให้อภัยกับคนที่สำนึกผิด อะไรแบบนี้ครับ
แต่ที่จริงในวันเกิดได้ชวนเขามาร่วม Happy Birthday
ไม่ชวนครับ
หมดเวลาแล้ว
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ